ฮอดที่สมเด็จแม่ยังไงยังว่าลืม
พี่น้องครับมื้อนี้
ลืมหยังล่ะติ
ดารา
ลืมมัน
ตลกชื่อดังซุปตา
แนวอาบน้ำ
ดาวรุ่งเพชรลำเพลินพี่น้อง
พอดีบ่เป็นหยัง
กลับมาแล้ว
อันเลยว่าคันลำอยู่วัดนี่พี่น้องอยู่วัดนี่หลายอยู่ดอกอยากกล้องอีหยังอีกนี่ช่องไหนอีก
อืม
สบู่น้ำรวย
ช่องต่อโชค Official ครับ
วัด วัดดีจ้า
อันนี้ถ่ายคลิปครับ
มาใหม่
เอา
เออเว้าใหม่อีกเกิน
มาไหม
จ้า
เอา
อันที่หายไปเมื่อหันสองเอ่อสามอาทิตย์สี่หาอาทิตย์หกเจ็ดอาทิตย์
แม่นพี่น้องถามหาแซวซะ
ถามหาก็ขอโทษพี่น้องหลายๆเพราะว่าไปรับตำแหน่งไปรับตำแหน่ง
นั่น
ม
ใหม่
เนี่ย
ี
ไปรับตำแหน่งใหม่
ตำแหน่งหยังล่ะแม่
เออ เบาหวานกับกับความดัน
โอ้นี่บ่ตำแหน่งใหม่ตำแหน่งใหญ่
ความดัน
ปกติเป็นเบาหวาน
เออ ได้ตำแหน่งใหม่บัดนี้เป็นความดันบัดนี้
เด็ก แม่
สวัสดีพี่น้องเจ็ดสิบสามท่าน
ควบสองตำแหน่ง
ครบสองตำแหน่ง
ค่ะ สวัสดีครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
อย่าเอาอีกเด้อมันหลายแล้ว
จังว่า
ตำแหน่ง
อืมก็เลยว่ามื้อนี้คิดฮอด คิดถึง เอฟ ซี สุผู้สุคน
นั่น
ขอบคุณ เอฟ ซี อันนี้ช่องไหนก่อนนี่
ช่อง
ต้องต่อโซ่
ต่อโชคเหมือน
ต่อ
คือกัน
กันครับ
โซ่เมิดนี่พี่น้องเอฟ
อันนี้ไล่สด
ซี พี่น้องทั้งพี่น้องต่อโซ่กะเอ่อมาแล้วเด้อก็ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเอฟ
เออนั่น เป็นมาแล้วพี่น้อง
ซี วรพ่อเออเอาคือว่าขายแคบหมู
เบิดแล้ว
เมื่อว่า
บ่ <laughs>
บ่ได้กินดอกแนวไหนมันแซ่บๆ
เออเสียวว่าไว้ท่าดอกรอบหน้าสัญญา
แต่ว่าไปล่ำทาบ่ไปจากเงินซื้อยางขายฮอดหน้าฮ้าน
<laughs>
กินฮอดเขาบ่เฟซ
แน่คือว่าจั่งซั้น
คิดถึงครับคิดฮอด
เขาก็เป็นนั่นแฟนกันเนาะ
เอาซะบ่
สวัสดีแม่จันหอมครับ
นั่นเห็นบ่แม่นอีหลีติบาดเนี่ย
แม่น
โอ
มื้อนี้ได้นั่งไกลทะเลรู้ว่าเขาสิเป็นกลายเป็นหยังมันคือปฐมก่อนเนาะ
้ <laughs>
สูบน้ำออก
ทะเลสาบ
เจ้าอย่าลงไปเด้อ
อะไรมีแขกขึ้นมาให้ในมือแรก
กูก็คาบพ่อมันลงไปในน้ำเลย
ป๊าดเจ็ดสิบเจ็ดท่านเด้ในไลฟ์สดนั่น
แขกกับเสืออันไหนสิตายก่อนกันเอา
แค่แค่กับเสียในเธอเธอมากันใดให้อาจารย์เออฉันให้ถามถามเธอสองอย่างแค่กับเสียเธอจะเอาหยัง
เอาป่า
แค่กับเสียมันจะเอาปลาให้ตะแตกอย่างกูถามมัน
<laughs>
เอาแค่นี่ได้เด้ได้เต็มเต็มเพราะว่าเขาแค่แต่ว่าเสียนี่ คือบ่ได้เด้เพราะว่ามันเสีย
โอ้
ภาษาเอาแขกครับ
<laughs>
สวัสดีพี่น้องเจ็ดสิบแปดท่านครับ
โอ้เอาสรุปพี่น้องฟังว่าที่หายไปบางหันก็คือพักรักษาตัวแม่นบ่ครับ
จ้าเขาโรงพยาบาลหกหมื่นนี่ถามพอพนมผู้ไปส่ง
แต่ว่าหน้าซื่อหน้าใสเด้
ไปว่าซื้อมาใส่ให้พ่อโม่แม่
พ่อพนมนะ
อันฉันเนี่ยคิดหอดพวกเองเนี่ยพวกฉันขี่รถมาเนี่ยโอ้นั่น
สวัสดีครับผม
เป็น
ทั้ง
หน้าเกลี้ยงหน้ามื่นแหมเป็นปุยรวยแหมมาบัดนี้แหมบ่แม่นญ้องหน้ากล้อง
ที่ตะกี้คือจะคนน้ำมาอาบนี่เนาะเออคือจะซุ่มไปน้ำสร้างไหม
เออเป็นเป็นคือจั่งเออคือจั่งอาบน้ำแล้วบัดนี้
เออซุ่มขายบัตรค่าบัมเนาะ
<laughs>
ตะกี้เนาะแล้วนี่ผู้ดีขึ้นเนาะพี่เนาะ
โอ้ นั่นเพิ่นหลอยไปเฮ็ดอิหยังมาบุพี่น้องนี่
เออจ้ะ
ไปได้น้ำได้ใน
ก็ยังไปรับตำแหน่งใหม่มาว่า
โอ้ ได้กินยาโรงบาล <laughs> ก็เลยผู้ดีขึ้น
โอ้ยมากินซอยเนี่ยเปียง
กระเป๋ายังไงนี่กระเป๋าอีหยังเนาะนี่เนาะ
โอ้กระเป๋ายาจ้าบ่เป็นของซอยดาวด้วยค่ะเด้อยาล้วนๆค่ะ
แม่
แต่ยาเนี่ยก็สามโลแล้วเนาะ
เออแบ่งกันกินเนี่ยค่ะเด้อบ่ได้อยากมากินดีเด้อยาความดัน
โอ้ย
กินอร่อยครับ
ความดัน
แสดงว่าหมอรักเจ้าหลายเดะเนาะ
หมอหักหลายเด้หมอว่าเอ่อเชิญคุณอภิชัยสุพนัทนะห้องยาหมายเลขสองมานะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ดีดีหมอบ่ได้เอาเพียงแนวสามสิบบาทได้หลายหลายเออ
อืม เบิดเนี่ย สามสิบบาทละ
ซุปเปอร์สดาหมดจักบาทพี่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งหอดบ่ได้หลายซ้ำฉันจ้ะสามสิบบาทค่ะ
เอา เจ้าสามสิบบาทติ
อือ
บัตรข่อยไปเขาคือว่าโรคระบาด
ฮะ
ข่อยเป็นหวัดเป็นไข้ไปหาหมอเขาคือว่าโรคระบาด เจ้าคือสามสิบบาท
พิษแล้วพิษแล้ว
ไปอย่าง
พิษแล้วไปเชียร์กันกับหมอไหม
สวัสดีแม่หนูเพียรครับ
มันต้องสามสิบแม่นบ่
ไม่ต้องสามสิบ
โรคละสามสิบบาทเนาะ
แมน
ข่อยว่าข่อยเป็นหวัด
พี่แอนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันพี่พี่ชนอยู่พุ่นพี่แอน
เอาคือยางมานำกัน
โอ้ยคือถึงแดงคักแท้
ไม่เห็นหงได้อีหลี
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เมื่อนี้คณะขวัญใจเพชรผู้ดินมาเมื่อบ้านบัดนี้เอา
ทีมงานพา
มาหามันอย่างอีซ่อนหนาเลี่ยมๆนั่นตี
เลยครับ
ค่ะ
ว่าบ่ฮู้จักได้บ่บ่ได้มาหลายงาน
เพิ่นอันนั่นพี่แอนเพิ่นอยู่นั่นศาลาหม่องหั่นน่ะหม่องโดมนั่นน่ะ
โอเคค่ะ
ครับกำลังสิไปแล้วมาสัมภาษณ์ดารา
ว่าแม่นว่า มาหาว่าแม่นว่ามาหาปลูกลูกว่าแม่นสิได้กินนั่น
นั่น
ตำบักหุ่งจะโขกมึงได้อันนี้เขาเพิ่นหาหาสายโซน
พระเอกเนี่ยน่ะ
ฮะ
เขาเพิ่นกำลังดังตัวกำลังได้เกิด
โอ้ยมันอ่างหยังเนาะ
เพิ่นเป็นพรพิรดีสองพุ่นน่ะ
โอ้ยภาษาขึ้นห้านเล่นตลกห้องกากกากอยู่ไปทั่วโลกกันมาทั่วโลกกันสิเว้าซะ
เออ เออ นั่นนั่น
คันว่าพระเอกเต้นี่คืออยู่ออกมาล่ำเพิ่น
ให้คะแนนเดียวติ
อัน เออแต่ว่าอันผู้เล่นพรพิรดีนแม่ออกมาจะเป็นยัง
เออ
อันจังสิเฮ็ดกับว่าเป็นเนี่ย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 
เออนั่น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 
ใช่ไหม
นั่นนั่นนั่นตัวจริงอยู่นี่บัดนี้
ใช่เออ
ใช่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 
นั่นนั่น
ฮึบ
นั่น
อยู่นี่หมด
นั่นโอ้มื้อนี้เฮาสิเล่นเรื่องใดน้ออยากเห็น
อย่ามา
นี่บอกแม่พ่อนตัวจริงเสียงจริง
มือแรงเจอแท้
แน่
พิรดีมีแล้วปลุกลูกก็ได้ตำได้ไม่แล้วมื้อแรงได้โตเล่นแล้ว
นั่น
นี่อ่ะ
แต่ว่าให้พี่น้องอยากมึงซื้อบัตรค่ะพี่น้องทางไกล
แม่น
บัตรกลุ่มปิดบัตรจักบาทของ
เท่าไหร่วะ
แม่
เก้าสิบเก้าตี
ปิดเท่าไหร่วะ
ปิดเท่าไหร่
เอาล่ะล่ะพี่น้อง
แต่ว่าหน้างานวันนี้หกสิบคะแนนนะวันเนี้ย
ใช่แต่มีกลุ่มปิดทักไปเลยอยู่ที่เพจ
แม่นเพิ่นสิแจ้งรายละเอียด
สวัสดีพี่โซดา
ว่ามื้อแรงอี
เลยแอดมินเฮา
ครับ
อีปุกลูกสิเล่นเป็นผู้ใดมันสิคือบ่
แต่ว่าเรื่องเก่าบ่
เรื่องเก่า
อุ๊ยข้อยลุ้นข้อยมัก
น่าติดตาม
อืม
ข้อยมักเรื่องนี้
ถามเลยพี่น้อง
อาจสิมีดารารับเชิญมาเพิ่ม นอกจากแม่พรแล้วอาจจะมี
อือ ที่แรกเขาย้อนให้เอานี่ว่าเอานี่
เออ
ออกตัวก่อนเขาย้อนให้ว่าให้เป็นนางเอกให้
แน่
ฉันแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยผู้ให้ให้ฉันว่าสิเอาพูดดีก็นั่นเลยบ่ฉันว่า
นางเอกให้ไหม
เออ
แม่ดาว
นางเอกให้เปลี่ยนไป
แต่ แต่แกคอยออกสากน้ำเจ้าหอดบ่เมืองหอดหนานผู้ให้หลาย
โอ้บ่ก็เลยบ่อยากเป็น
บ่อยากเป็นอยากได้เป็นผู้ใหม่
ขอขอ เออแต่ว่าบ่บอก
บ่บอก
พี่น้องรอเบิ่งในกลุ่มปิดนะครับพี่น้องทักไปที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องในไลฟ์คือกันนะครับ
จ้า จ้า อย่ามาทั่วลงข่อยได้อล่ะเว้าหยอกได้อล่ะ
พุ่นน่ะ บ่เขาเจ้าจักอยู่ดอก
สวัสดีครับสวัสดี
เออ อีตบด้วยสมงัว
สวัสดีพ่อด้วยนะ
เออเอา
หายเมิดไปนี่
เว้านัวหัวม่วน
เพิ่นซื้อมาฝาก
โอ
บ่ได้เอามาขาย
้
เออเพิ่นซื้อมาฝาก
มีหยังมาขายบ่มื้อนี้
มี
อิหยัง
ขำ ขายคำ
เออโอเค ไว้แล้วเนี่ย
แต่ว่ามื้อนี้นี่สิมาเคลียร์กับหัวหน้า
เอา
นางเอกห้าสองพนันพี่โจวะ
บ่บ่เอา
นายเบา
บ่เป็น บ่งาม
แน่
บ่งาม
เอาบ่งามจังไหนเพิ่นคือสิได้เป็นนางเอก
มีผู้อยากเป็นอยู่อยู่ในวงนี่มีผู้อยากเป็นอยู่
โอ
พอมาฮอดปุ๊บจันร้อยถามได้ว่าอยากเป็นผู้ใดผู้ดีที่สุดโอ้
้
ว่าดีอ้าย
บอบอบว้าวแม่สวัสดีครับ
คือว่าเจ้าลัน
ป๊าด
เอาคือว่าเจ้าหนีไปอยู่เสียงเอาสาวหน่อยติ
ไปเห็นทั่วลงเก๋ๆเนี่ย
ป๊าดตัวจริงเสียงจริง
สุก้า สุก้าเฮ็ดคือกูบ่
บ่ ป๊าดดังแฮงเด้ตอนนี้
ใส่กูอยู่ซื่อๆกูวิ่นกูปวดหัวกูออกจากโรงพยาบาลกูก็ไม่ได้อยู่ซื่อๆถากมา
No care no สน
เออ
ถามตะกูอันเฮ็ดพวกไปลีจีพะนะเจ้าสิไปว่าล่ะพะนะว่าโอ้
เออ
ผมต้น